สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลไทยลีกสองในเกมที่ สิบ ประจำค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมกันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่อยุธยาก็เปิดบ้านเอาชนะราชประชาไป สองศูนย์ เชียงใหม่ เอฟ ซี แพ้ให้กับชัยนาทไป หนึ่งสาม อุดรธานีแพ้ให้กับระยอง ศูนย์สอง และก็ลำพูนวอริเออร์เสมอกับแพร่ยูไนเต็ดไป หนึ่งหนึ่ง นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนในตอนนี้เนี่ยจ่าฝูงก็เป็นตราดครับเก็บไป ยี่สิบแปด คะแนน อันดับสอง และก็สามเป็นสุโขทัยกับแพร่มีทีมละ ยี่สิบเอ็ด อันดับสี่กับห้าเป็นทางลำปางกับอุดรมีทีมละ สิบแปด อันดับหกกับเจ็ดฮะอย่างลำพูนแล้วก็ชัยนาทมีทีมละ สิบเจ็ด อันดับแปดระยองมี สิบสาม อันดับเก้าแล้วก็สิบอย่างทางคัสตัมลาดกระบังแล้วก็เชียงใหม่ เอฟ ซี มีทีมละ สิบสอง คะแนน อันดับสิบเอ็ดกับสิบสองอย่างระนองกับเกษตรศาสตร์มีทีมละ สิบเอ็ด อันดับสิบสามอยุธยามี สิบ อันดับสิบสี่กับสิบห้า นครปฐมกับขอนแก่น เอฟ ซี มีทีมละ แปด อันดับสิบหกและก็สิบเจ็ดอย่างราชประชาแล้วก็เมืองกาญมีทีมละ เจ็ด ส่วนอันดับสุดท้ายก็เป็นราชนาวีที่เก็บไป สอง คะแนน เดี๋ยวถึงท้ายกันที่โปรแกรมนัดต่อไปเกมที่ สิบเอ็ด วันเสาร์ที่ สามสิบ ตุลาก็จะมีเมืองกาญเปิดบ้านเจอเชียงใหม่ ราชประชาพบเกษตรศาสตร์ ระยองพบขอนแก่น อุดรเจอกับอยุธยา แล้วก็ตราดเจอกับชัยนาท ตามด้วยวันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด ตุลาก็จะมีราชนาวีเปิดบ้านเจอคัสตัมลาดกระบัง นครปฐมพบลำพูน แพร่เจอระนอง แล้วก็ลำปางเจอสุโขทัย